อันนี้เรื่องเมื่อเขียน
อ๋อใช่ค่ะพอดีหนูเข้าเล่นปกติเล่นพวกแอปที่มันมีรูปสวยๆมีพวกโพสต์สวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูก็บังเอิญไปสะดุดเห็นคำนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นเหมือนแบบว่าข้อคิดดีๆที่เราคิดว่า เหมือนเป็นข้อคิดที่แบบสะกิดใจตัวเองเราเลยรู้สึกว่าเอ้ย มันดีก็เลยโพสต์ลงค่ะปกติไม่มีอะไรค่ะ
ใจนี่อาจจะว่ามีแบบเรื่องราวที่แบบคล้ายกันหรือเปล่าหรือ
เหตุการณ์ส่วนตัวอะไรอย่างงี้
ไม่มีค่ะหนูคิดว่าเหมือนมันเตือนสติตัวเองด้วยว่าเวลาการใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในสังคมในหมู่เพื่อนหรือหมู่การทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเหมือนข้อคิดที่ดีที่ดีด้วยไม่ว่าเรื่องเราที่ได้ยินมาเรื่องเราที่เราได้ยินมามันจะถูกมันจะจริงหรือไม่จริงถ้าเราไม่แน่ใจเราก็รู้สึกว่าเราควรจะคิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่เราจะพูดเพราะเรื่องบางเรื่องเราพูดไปเราไม่รู้ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อใครหรือว่าส่งผล ให้คนที่อยู่รอบข้างเรายังไงหรือเปล่าหนูก็เลยคิดว่ามันเป็นคติเตือนใจเราด้วยค่ะ
หลายคนคิดว่าเราแบบน้อยใจเพราะว่าไปได้ยินอะไรมาเกี่ยวกับเราหรือเปล่า
อ๋อไม่ไม่ค่ะหนูว่าเรื่องพวกนี้เป็นปกติค่ะไม่ว่าในจะอยู่ในหมู่เพื่อนหรือหมู่การทำงานมันก็มีอยู่แล้วที่เราจะมีเข้าใจผิดกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อยู่ที่ว่าเราเรียนรู้กับมันแล้วเราก็เหมือนเป็นบทเรียนของเราอะค่ะ
แต่เหมือนในคอมเมนต์ก็แฟนคลับให้กำลังใจคน
ใช่จริงๆเขาให้กำลังใจจริงๆไม่มีอะไรเลยค่ะอย่างที่บอกมันเป็นเหมือนข้อคิดดีๆเราก็เลยอยากที่จะแชร์ให้ด้วยค่ะ
แฟนคลับตกใจไหมคะว่าแบบมีปัญหา
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มีใครถามอะไรเลยก็มีแค่คอมเมนต์มาหนูก็อ่านแต่คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวเราเป็นคนที่ชอบโพสต์อะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม จริงๆก็มีโพสต์อย่างงี้นะคะอีกอย่างหนึ่งที่หนูจะโพสต์ก็คือพวกเพลงเพราะหนูเป็นคนหนึ่งที่ชอบฟังเพลงไม่ว่าจะเป็นเพลงที่แบบว่าเฮ้ยเนื้อร้องดีๆความหมายดีๆอะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะโพสต์ขึ้นกับรูปถ่ายที่แบบอาจจะออกวิวธรรมชาติภาพสวยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันดูได้ฟีลดีค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้เครียดอะไรยังไงไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มีค่ะเพราะว่าช่วงนี้ก็ทำงาน7วันด้วยก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเครียดส่วนมากจะเครียดเรื่องงานมากกว่าค่ะ
กลัวคนจะเข้าใจผิดนะคะที่แบบ IG เป็นคมๆแบบ
ไม่มีหนูว่าหลายๆคนที่ชอบอ่านคำคมแล้วเราเจอคำคมที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันกินใจมันดีแล้วเราอยากจะแชร์มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ
หลังเราโพสต์ไปมีใครมาทักมีอะไรอย่างงี้ไหมคะ
อุ๊ยไม่มีเลยค่ะไม่มีไม่มีค่ะใช่ค่ะ อืม
พอตอนนี้เห็นบอกว่าทำงาน7 วัน
ใช
เหนื่อย่ท้อบ้างไหมคะ
จริงๆเหนื่อยนะคะแต่ไม่ท้อค่ะเพราะด้วยความที่เราก็รักอาชีพการแสดงอยู่แล้วเราก็พยายามทำแสดงให้ดีแต่ละเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
หลายคนก็ชมว่าพวกเราแต่ละเรื่อง เรื่องการแสดง
ใช่จริงๆก็ต้องขอบคุณขอบคุณที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนเรียนรู้แล้วก็พร้อมที่จะรับฟังแล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ที่แบบว่าเขาไม่ได้ปล่อยให้ผ่านง่ายๆขอบคุณที่เขายื่นโอกาสดีๆให้เราให้เราได้รับบทหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วยิ่งถ้าคนชมแล้วเขารู้สึกว่าเราแบบพัฒนาขึ้นฝีมือแบบเฮ้ยดีขึ้นเรื่อยๆนะไม่หยุดอยู่กับที่เราก็ขอบคุณมากๆเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
เขาป้อนงานให้เยอะขนาดจะใจอ่อนยอม ตายนะคะ
เราเรียกว่าสัญญาใจดีกว่าค่ะเพราะว่าคิวทางหลักๆเราก็เทให้ทาง Exact ช่องวันอยู่แล้วค่ะใช่
ยังไม่มีแบบว่าใจอ่อน ยอมเซ็น
หนูว่าสัญญาใจยืดยาวมันสำคัญกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีแล้ว
ไม่เอ่ยเรื่องสัญญาเรา
มีถามอีกบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริง ไม่เลยค่ะส่วนมากเขาน่าจะคุยกับทางผู้จัดการค่ะเพราะว่าส่วนหนูเองก็รับในส่วนของหน้าที่ทำงานอยู่แล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกับผู้ใหญ่ค่ะ
แต่เรายังโอเคกับการที่แบบเป็นอิสระ
จริงๆก็โอเคนะคะหนูรู้สึกว่าเราสามารถ เหมือนเป็นการที่แบบว่าได้ร่วมงานกับหลายๆที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างที่บอกค่ะคือช่วงนี้คิวหลักๆทุกอย่างเราก็เทให้ทาง Exact อยู่แล้วค่ะ ค่ะ
มีที่อื่นมาทาบทามอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ณตอนนี้มีเข้ามาเรื่อยๆแต่ด้วยคิวที่แบบว่าเราไม่ค่อยได้เพราะว่าเรารับละครเต็ม7วันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้รับที่อื่น ค่ะใช่
อย่างทำงาน7 วันมีคิวงานมีปัญหาลงตัวอะไรบ้าง
ไม่มีเลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เรามีผู้จัดการแล้วก็คุณแม่ที่จัดคิวทุกอย่างแบบว่าล่วงหน้าแล้วมันก็เลยไม่ค่อยมีเรื่องปัญหาเรื่องคิวด้วยค่ะ